วันนี้นะครับ พี่ KTP จะมาสอนวาดรูปทรงสามเหลี่ยมนี่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเราล่างก่อนเลยนะครับ พยายามอย่าใช้ยางลบเด็ดขาดเลยนะครับผมถ้าเกิดเราอยากเก่งนะ นี่ดูพี่เห็นไหม ผิดก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับล่างไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บด้วยหมึกดำนะครับผม นี่ครับหมึกดำนะ จะเดินเส้นให้น้องเห็นแล้วว่าจะเดินยังไงนะครับ เดินไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหม ทรงสามเหลี่ยมนะครับ นี่เดินไปเลยครับ ลากเส้นตรงใจต้องนิ่งนะครับผมหายใจปุ๊บโค้งเลยครับผมนี่ แล้วก็ลากปื๊บเห็นไหมครับ ทรงสามเหลี่ยมง่ายไหมครับ เห็นไหมเราวาดเลยปื๊บ เหลี่ยมนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับภาษาอังกฤษนะครับ อย่างที่สอนกันนะครับ พี่เน้นสะกดคำนะ T R I A N G L แล้วก็ E นะครับ แล้วก็ S H A P E นะครับ ทรงสามเหลี่ยมนะครับ พี่ลองอ่านเล่นๆเลยดีกว่า อ่านได้ป่ะไม่รู้นะ Triangle Shape Triangle Shape นะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษกันนะครับ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็เน้นสะกดนะครับ อย่างที่บอกเน้นสะกดอย่างเดียวเลยนะครับ T R I A N G L E S H A P O นะครับ ก็น้องๆหนูๆพี่ๆครับ เกิดไม่เข้าใจถามว่าคำนี้คืออะไรนะครับ แค่เราจำคำหน้าเราเขียนให้คนอื่นดูเนี่ย เราก็เก่งได้นะครับนะ ต่อไปถึงขั้นตอนการลงสีแล้วนะครับปึ๊บก็จะมีสี เขียวแดง นะครับ แล้วก็เหลืองแล้วก็ฟ้านะครับ ตอนนี้เราจะให้แสงมาทางนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นลักษณะไหนครับ อย่างที่พี่สอนนะลงรวมๆไปก่อนเลยนะครับ เนี่ย ลงอย่างนี้ไปก่อนเลยลงรวมเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยลงไปก่อนนะครับ นี่ step แรกนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มสีเพิ่มอะไรได้นะครับ ขอลงสีฟ้าครับ ปึ๊บแล้วก็ลงไปเลย นะครับ นี่ ก็คือลงสีให้น้องๆเห็นเลยนะครับ ก็เหมือนสีก็เหมือนขาวดำนะครับ ก็แค่แตกต่างที่มีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลงเลยนะครับ ปึ๊บ พี่ก็จะเพิ่มสีเขียวแล้ว เห็นไหมครับลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะ ลงไปเลยครับ ลงตามพี่เลย นี่ครับเห็นไหม ลงง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดยังไม่แน่ใจลงสีฟ้าเข้าอีก เพิ่มไปหน่อยเพิ่มสีฟ้าเข้าไปหน่อยนะครับ เหมือนการเน้นสีนะ เพิ่มไปเลยนะครับคือผลงานของเรานะครับไม่มีปัญหาครับ ลงไปเรื่อยๆเลย พี่ขอสีเหลืองหน่อยนะครับ นี่ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับให้สนุกกับการเล่นสีนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ นะครับไม่มีคำว่าถูกหรือผิดนะครับเดี๋ยวน้องๆเก่งก็จะใช้วิธีการแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับทำให้สวยทำให้ดูดีได้นะ พี่ก็ระบายตามที่พี่แบบว่าฝึกมาเนอะ อาจจะไม่จบเอกอะไรมาแต่คือฝึกเราฝึกทุกวันนะเราก็จะแม่นสีเองนะครับผมนี่เราระบายเลยนะครับ พี่ก็จะเน้นขึ้นมาแล้วนี่นะครับระบายเข้าสีขากันเลยเห็นไหมครับเห็นหรือยังนี่ครับเหลืองฟ้าปนกันก็เป็นเขียวได้นะครับผม ระบายเข้าไปเลยระบายตามพี่มาเลยนะครับ เห็นไหมครับยากไหมเอ่ยเห็นไหมครับ อยากให้น้องระบายสีแบบตอนแรกว่าจะทำขาวดำนะครับเพราะว่า ขาวดำมันอาจจะมืดๆไปเนอะขอให้มีสีสันดีกว่าเด็กๆก็ได้ทำตามแล้วรู้สึกสนุกผสมสี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บขอสีเขียวนะ อยากให้สนุกกับการเล่นสีนะครับ นี่แล้วก็เห็นไหมครับไฮไลท์เข้าไปเลยครับออกไปข้างนอกก็ได้นะแสงมาอย่างนี้นะครับเห็นไหม ที่ระบายออกไปข้างนอกเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อยากให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของพื้นด้วยครับสีนะครับนี่แล้วก็ไล่ไปเลยครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่ะพี่ขอดึงสีฟ้าเข้ามาในบรรยากาศหน่อยดิ ตรงเงาด้วยอ่ะดึงมาเลยเห็นไหม ดึงสีฟ้าเข้ามาตรงเงาด้วยมา เห็นไหม ตบสีเหลืองหน่อยก็ได้มาเดี๋ยวหาว่าดึงไม่ครบสีอ่ะเห็นไหม นี่เห็นไหมทำตามพี่มาเลยเป็นง่ายง่ายไหมครับผม ต่อไปเดี๋ยวพี่จะเน้นหน่อยนะครับขอสีเขียวตรงนี้หน่อย นี่สีเขียวแล้วก็ปาดเลยนะครับปึ๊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 บนะครับ นี่เห็นไหมครับปาดเข้าไปเลย นะครับนี่นะครับปาดปึ๊บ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 เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับสวยจังครับ ยังไม่สวยหรือว่ายังไม่สวยนะเดี๋ยวขออันด้วยสีแดงดีกว่าสีแดงคือสีที่แบบทำให้มืดเลยนะครับ เห็นไหมครับมืดไหม แดงเขียวเห็นไหมครับแดงเขียวจะออกเป็นดำนะครับนี่เห็นไหม ออกไม่เชิงดำมากอ่ะเหมือนเชิงน้ำตาลอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแต่ก็ดำมันจะมืดสนิทเลยไง ไม่ค่อยสวยพี่อยากให้มีมิติด้วยนะครับมิติของสีนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมน่าจะออกเขียวออกเขียวกับแดงน่าจะเป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยอยากให้มีความรู้สึกอย่างเงี้ยครับนี่นะครับดึงสีมาเล่นเลยนะครับ เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปาดไปเรื่อยเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเขาจะสวยมีมิติที่สวยนะครับนี่แล้วก็ปาดขึ้นไปหน่อย เล่นกับสีมาปุ๊บ แล้วขออัดเขียวเข้าไปหน่อย เห็นไหม เนี่ยจะทำให้สวยขึ้นไหมครับ เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เรียนมาด้วยนะ เราก็ทำให้ดูนะครับผม ฝึกบ่อยๆครับฝึกบ่อยๆจะเก่งเหมือนพี่เลยนะครับ เอ้ยพูดผิดครับศิลปะไม่มีคำว่าเก่งนะครับเราต้องคิดค้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เห็นไหมสวยไหมครับ นี่ เห็นไหมครับลงไปเลยเห็นไหมครับ เป็นไงครับสวยยัง พี่ได้แล้ว ได้เงาที่สวยงามแล้ว นี่ เห็นไหมครับแสงมาอย่างนี้ครับ1 2 3เห็นไหมครับ4 5เห็นไหมครับสวยงามเลยเห็นไหม วันนี้เราทำทรงสามเหลี่ยมนะครับผม อย่างที่บอกนะครับลายเซ็นครับผม ไม่ใช่ครับผม นี่ครับ KTP นะครับ CLASSIC นะครับผมจำหวีดจำลายเซ็นตัวเองไม่ได้เห็นไหมครับสวยงามไหมครับผมวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามช่องพี่เยอะๆนะเดี๋ยวพี่จะมีงานดีๆมานำเสนอนะอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับบ๊ายบายก่อนนะครับวันนี้